สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เขามารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางฮานอยมัดรวมจากแนวทางวันพฤหัสวันที่สิบสี่เดือนแปดจ้ะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้ะเดือนสิงหาจ้า สำหรับผลของวันที่สิบสามสำหรับน้อยมัดรวมแนวทางเลขเด่นไฮเด่นแปดกับหากันเก้า ผลจะน้อยรอบแรกเฉพาะกิจ สี่เก้าสามล่างหกหนึ่งเก้าสามเข่าตรงๆจะชุดกัน เน้นพีตูเนาะเน้นเก้าศูนย์กับเก้าหนึ่งเข้ามาเก้าสามจ้ะ สำหรับน้อยรอบ พิเศษ ศูนย์แปดสี่ล่างเจ็ดศูนย์แปดสี่จับคู่ไปบ่ถึงเนาะแต้มเดียวให้ให้แปดสามมาแปดสี่จะเข้าไปบ่ถึงแปดสี่เนาะมาเด่นแปดจะสำหรับ พิเศษบนจ้าหลังเจ็ดศูนย์นี่พลาดไปก็เฮามีแปดศูนย์เก้าศูนย์มาเจ็ดศูนย์ น้อยรอบ ปกติ สี่สองหนึ่งห้าสี่สำหรับห้าสี่จับคู่พลาดไปเนาะหลังรอบปกติจ้าแนวทางของเฮาเด่นหามาจ้ามาหย่อน ของเฮาจับให้จับเลขพี่น้องให้หาหกเบิ่งเขามาหาสี่โอ้โหมาหย่อนหลัง มาหย่อนสอนเนาะ สำหรับน้อยรอบ วี ไอ พี รอบสุดท้ายสองเจ็ดสี่ล่างห้าเจ็ด เจ็ดสี่นี่พลาดไปเนาะบนห้าเจ็ดมาตรงๆจ้า เน้นพี่ตูเน้นหาแปดกับหาเก้ามาหาเจ็ด หาเด่นหาของเฮามาจ้า สามตัวบน บ่เสียเนาะเมื่อนี้สามตัวบนพลาดไป หาสำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้ตามนี้เลยจ้ะสำหรับฮานอยของเฮามื้อนี้จับคู่เข่าสองน้อยเนาะรอบแรกกับรอบสุดท้ายจ้ะเฉพาะกิจกับวีโอ้โหรุ่นแบบสุดขีดกันเลยทีเดียวสำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้า ฮานอยลงให้สองสูตรจะมัดรวมกับแยกน้อยเนาะสำหรับแยกน้อยเมื่อวานปังเด้อจ้า อ่าโชว์ผลงานนิดหนึ่งสำหรับแยกน้อยเมื่อวานแนวทางของเฮาสามฮานอยนี่ให้สามน้อยเด่นมากครบถูกน้อยเลยเนาะพิเศษถึง วี ไอ พี จ้าแต่ว่าจับคู่เข่า วี ไอ พี สำหรับ วี ไอ พี นี่จับคู่เข่าเด้งๆกันเลยทีเดียวเต็มๆบนหลังเจ็ดสี่ห้าเจ็ดสำหรับพิเศษกับปกตินี่เขาเด่นโอ้โห เด็กเด่นนี่มาครบถูก หน่อยเลยเนาะ ฮะถือว่าโอเคเนาะสำหรับแยกหน่วยของเราเมื่อวานนี้เนาะสำหรับมื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจ้าก่อนสิไปรับชมแนวทางกาฝากด้วยละกันเนาะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามารับชมใหม่ๆเนาะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยละกันเนาะจ้าหรือว่า ถ้ายังบ่ทันได้กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยละกันเนาะจะเผื่อสิได้บ่พลาดแนวทางที่แอดจอยลงให้เนาะแนวทางดีๆมีให้กันได้ทุกวันจ้าสนใจแนวทางของแอดจอยคือรับชมได้ผ่านทาง YouTube ได้สองทางเดียวจะบ่มีกลุ่มบ่มีไลน์ใดๆทั้งสิ้นจ้ากดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้รอเพื่อรอรับการแจ้งเตือนเวลาที่ลงแนวทางใหม่ๆให้เนาะ สำหรับมัดรวมมื้อนี้ให้เด่นสองกับสี่ โอ้ จับคู่เด่นสอง สาม สี่ สอง หกสำหรับเด่นสี่ หก สี่ เจ็ด สี่ แปด สี่ เก้า กันจากกันเด่นหนึ่งมีหนึ่งสองสำหรับหนึ่งสองตัวเดียวกันกับสูตรเด่นเนาะ หนึ่งสามอ่าหนึ่งสามหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสี่จ้ะตัวเดียวกันกับชุดเด่นเลย หนึ่งหาสามตัวบน เจ็ดสามหนึ่งคู่สุดท้าย แปดสามเก้าจ้ะ ตัวเน้นจ้า สามตัวบนฮานอยมารวมมื้อนี้ขอเน้นไป แปดสามเจ็ดแปดสามเก้า สอง เจ็ดสี่สองสี่เจ็ด หนึ่งสาม หนึ่งสี่ สี่เจ็ด สี่แปด สองสี่ สองห้า สำหรับฮานอยมัดรวมนี่คือรวมถูกน้อยจะเฉพาะกิจถึง วี ไอ พี จะลงให้สองสูตรมารวมกับแยกน้อยจะเปรียบเทียบกันเบิ่งได้เนาะหรือว่ามักสูตรใดก็ตามสูตรนั่นจะขึ้นอยู่กับความมักความชอบจ้าก่อนที่นำไปเป็นแนวทางกับเปรียบเทียบพิจารณาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งละกันเนาะว่ามีตัวมักตัวชอบหรือบ่เนาะจะขอให้มาปังๆเด้งๆเต็มๆปังๆทั้งสองสูตรละกันเนาะขอให้โชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงส่ำนี้จ้า